สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดซองการ์ด One Piece OP ไฟว์ กันดีกว่านะครับ ก็คือซองเกลือที่ผมได้มาจากการสุ่มการ์ดครั้งที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปนะก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมขึ้นให้ตอนนี้ได้เลยครับ ผมก็ได้มาทั้งหมด สามสิบสี่ ซองนะครับ ก็ประมาณกล่องครึ่งครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีการ์ดดีๆออกมาหรือเปล่าครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะมีการ์ด comic หรือการ์ดซ้ายของอาจารย์โอดะออกมาก็ได้นะครับ การเปิดเป็นแบบแพ็คมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือถ้าเราโชคดีเนี่ยเราอาจจะได้การ์ด parallel นะครับออกมามากกว่าหนึ่งใบนะครับ อาจจะมีสองใบหรือสามใบนะครับ ก็แล้วแต่ดวงของเราครับ แต่ข้อเสียก็คือพอเราไม่ได้เปิดเป็นกล่องเนี่ยมันก็จะไม่มีการันตีนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่ สามสิบสี่ ซองนี้จะไม่มีการ์ด parallel ออกมาเลยแม้แต่ใบเดียวก็เป็นได้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ลุ้นสนุกแน่นอนครับทุกคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีการ์ดดีๆ ใส่เข้ามาในนี้หรือเปล่าครับ ไปแกะซองกันดีกว่าครับ
ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
มาครับทุกคนผมตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละซองกันดีกว่านะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังนะครับ แต่ก็ยังอยากให้มีอะไรดีๆออกมานะครับซองแรกครับ อ่า ไม่มีอะไรนะครับ เป็นการ์ดธรรมดาครับ แล้วก็เป็นการ์ด rare ของเกดัตสึนะครับ เราจะไปกันแบบรวดเร็วนะครับ ซองที่สองครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เป็นการ์ดธรรมดาครับ เป็นการ์ด rare ครับของลินโดบากุครับ ซองที่สามครับ อู้เป็นการ์ด parallel ออกมาแล้วครับ ใบแรกครับ สีแบบนี้เหมือนจะเป็นไคโดเลยครับ <laughs> สีแบบนี้เหมือนจะเป็นไคโด secret เลยครับ มาครับ มาลุ้นใบสุดท้ายกันครับ หนึ่ง สองสามชึบ จริงๆด้วยครับ เป็นไคโด secret parallel นะครับ แล้วใบนี้ผมเพิ่งได้มาจากการเปิดการ์ดครั้งที่แล้วนะครับ สุ่มมาได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นใบนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ราคาถูกมากๆเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปขายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปใส่ซองก่อนแล้วกันครับ โอเคครับ ใส่ซองเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปขายแล้วกันนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับ โอ้ เป็นการ์ด เอส อาร์ นะครับ ออกมาเป็นของใครครับ ชึบ อืม เป็นการ์ด เอส อาร์ ของรีเบคก้าครับ จริงๆ เอส อาร์ นี่ผมมีหลายใบแล้วนะครับ หรือว่าผมมีครบหรือยังก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่คิดว่าน่าจะมีเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าการ์ดของ โอ พี ไฟว์ นี่ผมเปิดมาหลายซองอยู่ครับทุกคน ต่อครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็นการ์ดของชิราโฮชิครับ เป็นการ์ด rare ธรรมดานะครับ ต่อครับ ชึบ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ หรือว่า เวลาเขาเปิดกล่องแล้วเอามาใส่ใน รางวัลที่ถูกที่ไม่ถูกรางวัลเนี่ย มันก็เหมือนกับว่ามันน่าจะมีอยู่ไม่กี่ใบแล้วครับ เพราะมันก็ออกมาจากกล่องเดียวกันทั้งนั้นนะครับ แต่ก็ยังแอบหวังเลยหรือแค่มีการ์ดดีๆเหลืออยู่ในนี้นะครับทุกคน อ่าอันนี้ไม่มีอะไรครับ เป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ แล้วก็มีการ์ด leader ของซาโบครับ ไปต่อครับ ผมเปิดเร็วเกินไปไหมเนี่ย คลิปจะสั้นเกินไหมเนี่ย มาครับ อ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นการ์ดอีเวนต์ครับ นี่ครับ ไปต่อครับ เดี๋ยวลด speed หน่อยแล้วกัน <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะจบเร็วเกินไปนะครับทุกคน อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นการ์ดอีเวนต์ครับ เออนอกเรื่องหน่อยครับ เดี๋ยวการ์ด โอ พี หก อะครับกำลังจะออกมาแล้วนะครับ ผม ผมจองไปแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้เขาเปิดให้จองอยู่สองร้านครับ มันจะเป็นระบบสุ่มจับฉลากเอานะครับ ถ้าดวงดีก็ได้ครับ ดวงไม่ดีก็อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า หาซื้อยากเหลือเกินครับการ์ด โอ พี หก เนี่ยครับ จริงๆมันหาซื้อยากตั้งแต่การ์ด โอ พี ห้า แล้วครับ แต่ก็คิดว่าจะเอามาให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมได้เลยนะครับ ยังไงก็ต้องมีเอามาให้รีวิวแน่นอนเลยครับ อ่าอันนี้เป็นการ์ด เอส อาร์ นะครับ ของใครครับ ของโคอาล่านะครับ ใบนี้ผมก็มีแล้วครับ ตอนนี้การ์ดที่ออกมานี่ก็คือ มีหมดแล้วนะครับ มาครับ โอ้ยอยากได้ comic จังเลยอะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ น่าจะมีการ์ด leader ของซาคาสกิครับ แล้วก็เป็นการ์ดแรกของคิล่านะครับ ไปต่อครับ น่าจะผ่านไปเกือบเกือบครึ่งหนึ่งได้แล้วมั้งครับเนี่ย อย่าบอกนะครับ มี parallel ออกมาแค่ใบเดียวครับ อ่าอันนี้น่าจะเป็นการ์ดด้งแบบพิเศษของไคโดครับ นี่ครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ไปต่อเรื่อยๆครับ เราชิวๆอยู่แล้วครับ เพราะว่าอันนี้มันถือว่าเป็นการลุ้นรอบสองนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วรอบแรกที่ผมอยากได้ก็คือพวกการ์ดที่ผมรีวิวให้ดูแล้วครับ อันนี้ก็เหมือนกับถ้าได้มาก็เป็นกำไรนะครับ ไม่ได้ไปคาดหวังอะไรกับมันมากขนาดนั้นครับ เป็นเอ่อซาโตรี่นะครับ rare ธรรมดาครับ ต่อเลยครับ ชึบ โอ้ อะไรครับเนี่ย การ์ดสีทองแสดงว่าเป็นการ์ดสี <laughs> คือ ผมรู้แล้วว่าเป็นอะไร แต่มันไม่ต้องออกมาเยอะขนาดนี้ก็ได้ครับ ทุกคนมาครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ นี่ครับ เอาไคโดมาทำไมสองตัว เอาไคโดมาทำไมสองตัวครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ถึงแม้ราคามันจะถูกสุดใจแต่ตลกดีนะครับ เพราะว่าผมได้ไคโดที่เป็น Secret กับ Secret Parallel ออกมาทั้งสองใบเลยครับทุกคน <laughs> นี่ครับ ไม่ดูความแตกต่างชัดๆเลยครับว่าข้างซ้ายจะเป็นแบบ Parallel นะครับ ข้างขวาเป็นแบบ Secret ธรรมดาครับ ทุกคนชอบลายไหนมากกว่ากันครับ ผมคิดว่ามันก็สวยทั้งสองลายนะครับ แต่ก็ไม่ได้อยากได้ทั้งสองอันเลยครับ เพราะว่าราคามันถูกเกินไปนะครับ ไม่เป็นไรครับ มาลุ้นกันต่อครับทุกคน อย่างน้อยผมก็ได้การ์ดดีๆมาสองใบนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ต้องซื้อสองกล่องนะครับ มีแค่กล่องครึ่งก็ได้ออกมาถึงสองใบครับ ก็แอบหวังว่าจะมีออกมาอีกนะครับ อาจจะเป็นการ์ด special นะครับ หรือว่าเป็นการ์ดครบรอบหนึ่งปีครับ หรือไม่ก็เป็นการ์ดอ่า Leader Parallel ก็ได้นะครับ แต่ก็ยังอยากได้การ์ดลายเซ็นอยู่ครับ ไม่มีแล้ว ทั้งหมดนี้มันก็คือดวงล้วนๆเลยครับทุกคน ต่อครับ อ๋อ อันนี้เป็นการ์ด เอส อาร์ นะครับ ของใครครับ มาครับ ชึบ โอ้ เป็น เอส อาร์ ของซาโบครับ ใบนี้ก็ไม่แพงนะครับ แล้วผมก็มีแล้วหลายใบเหมือนกันครับ ไปต่อครับ ยังเหลืออีกประมาณนึงแล้วครับ แต่มีลางสังหรณ์ว่าจะไม่มีอะไรออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าการ์ดที่เขาใส่เข้าไปอะครับ มันก็น่าจะประมาณ สองสาม กล่องครับ มันก็ควรจะมีแค่ประมาณใบสองใบเท่านั้นแหละครับ แต่ว่ามันยังไม่จบครับ แล้วก็ลุ้นไปเรื่อยๆครับทุกคน นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ เกดัตสึใหม่แล้วครับ เปิดแบบนี้เปิดแบบนี้ก็เพลินๆดีนะครับ เป็นการ์ดอีเวนต์แล้วครับ เปิดแบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ไม่ต้องใช้สมองครับ เปิดไปเรื่อยๆนะครับ เอาจริงถ้าไม่ได้เทียบกับราคาของการ์ดนะครับ ได้มาได้ดีๆมาสองใบก็ยังโอเคอยู่นะครับทุกคน ไม่ได้เกลือขนาดนั้นครับ ไม่ใช่แบบได้แต่ rare หรือว่าการ์ดอีเวนต์นะครับ ยังมีการ์ด Secret แล้วก็มีการ์ด Parallel ออกมาให้ได้ดีใจอยู่นิดๆนะครับ ให้ได้ตื่นเต้นครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ โอ้ย เหลือกองสุดท้ายแล้วนะครับ จะหมดแล้วครับทุกคน นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาครับทุกคนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เหลือกองสุดท้ายแล้วครับ ถ้าอันนี้ไม่มีอะไรก็คิดว่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ เพราะว่าหมดแล้วครับ แล้วผมก็คิดว่าคงจะไม่สุ่มแบบกล่องแล้วนะครับ เพราะว่าได้การ์ดที่อยากได้มาค่อนข้างจะครบแล้วครับ แล้วเก็บเงินเอาไปสุ่ม โอ พี หก ดีกว่านะครับ โอ้ เป็นการ์ด เอส อาร์ ครับ แล้วเห็นมือแบบนี้รู้เลยครับ น่าจะเป็นของพิก้านะครับ ชึบ จริงๆนะครับ พิก้าใบนี้ผมก็มีแล้วครับ อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ การ์ดที่ออกมาครับ ค่อนข้างเกลือครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เหลืออีกกี่ซองครับทุกคน ห้าซองสุดท้ายครับ อยากได้ parallel มาสักใบหนึ่งครับทุกคน แต่ถ้าจะยากแล้วครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันครับ เหลืออีกสี่ซองแล้วครับ ชื่อเป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ โอ้ มีการ์ด leader ของเอเนลุครับ แล้วก็การ์ดอีเวนต์ครับ อีกสามซองครับ ชึบ เป็นการ์ดอีเวนต์นี่แหละครับ โอ้ มีการ์ดอีเวนต์ถึงสองใบเลยครับ อีกสองซองสุดท้ายครับทุกคน อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาครับ ซองสุดท้ายแล้วครับ มาช่วยกันลุ้นเป็นกำลังใจผมหน่อยครับ ชึบ ยะ <laughs> แล้วซองสุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับ เกลือไปตามระเบียบครับ เป็นอ่าเบปโปนะครับ การ์ดแรกธรรมดาครับทุกคน และนี่ก็คือการ์ดทั้งหมดที่ผมได้มาจากการสุ่มทั้งหมด สามสิบสี่ ซองในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเกลือครับ เพราะว่าถึงแม้จะมีการ์ดดีๆออกมาถึงสองใบ แต่ก็เป็นการ์ดราคาถูกทั้งสองใบเลยครับ ไม่ได้ว่าเป็นการ์ดสวยงามหรือราคาแพงอะไรครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่านี้มันก็ถือว่าเป็นการพลาดรางวัลนะครับ เพื่อให้เรามาลุ้นสนุกๆรอบที่สองครับ เพราะว่ารางวัลการ์ดที่ผมอยากได้ผมก็ได้ไปตั้งแต่ตอนสุ่มที่ร้านแล้วนะครับ ก็ถือว่าพอใจแล้วครับ สนุกมากๆเลยครับ ถ้าใครอยากจะดูผมสุ่มการ์ดวันพีซแบบนี้อีกนะครับ ไปจับฉลากอิจิบังกุจิหรือว่ารีวิวฟิกเกอร์ของอนิเมะเรื่องต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ไปช่องของผมด้วยนะครับ แล้วผมก็จะเอาคลิปแบบนี้มารีวิวทุกคนได้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับ คอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย